สวัสดีครับ วันนี้พบกับหมอขานว่าด้วยทฤษฎีแพทย์จีนนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอาหาร อาหารก็เป็นสมุฏฐานอันหนึ่งที่ก่อให้เกิดโรคนะครับ ซึ่งในโบราณเนี่ยก็จะกล่าวว่ายังไงก็คอยติดตามดูต่อไปนะครับ เรื่องของอาหารนะครับจะมี กันเราคุยกัน ไม่อยากอาหารแล้วก็เบื่อหิวแล้วก็ กระหายนะครับแล้วก็มีรสชาติของอาหารอันนี้คือหมวดที่เราจะต้องเป็นกลุ่ม เพื่อทำความเข้าใจรู้จักกับ ทั้งทั้งคุณประโยชน์และโทษแล้วก็อาการที่เกิดกับคนที่ไม่สบายขึ้นมานะครับ อาการอยากอาหารหรืออยากหรือไม่อยากเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอวัยวะหนึ่งที่ทำงานเป็นปกติที่มีความสมดุลก็คือม้ามม้าม ม้ามกับกระเพาะอาหารเป็นตัวที่ทำงานร่วมกันตามคติของโบราณนะครับ เรื่องอาหารเนี่ยแม้ว่ายุคปัจจุบันนี้ก็จะมีอาหารที่เทียมอาหารที่ที่ไม่ใช่ของแท้เป็นอาหารเสริมเป็นอาหารที่เกิดจากการสงเคราะห์ขึ้นมานะครับด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับนั่นก็ไม่ใช่อาหารธรรมชาติจึงก่อเกิดอาการต่างๆนานาขึ้นมาเวลากินเข้าไปนะครับ เมื่อกินเข้าไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำงานกับอาหารก็คือม้าม ก็มาลงที่ม้ามว่าจะทำให้ม้ามเป็นปกติหรือไม่นะครับถ้าผิดปกติแล้วเป็นอย่างไรนะครับ อย่างน้อยมีความรู้สึกที่อยากและไม่อยากจะเป็นเราจะต้องเข้าใจเรื่องบทบาทของม้าม ม้ามทำหน้าที่ในการลำเลียงอาหารและแปลอาหารในตามคติโบราณนะครับว่ากินไปแล้วต้องมีการย่อยมีการกินแล้วก็ต้องลำเลียงออกไปใช้อย่างนี้นะฮะ คนที่ แปลอาหารก็คือถ้าผิดปกติ ก็จะมีรูปร่างผอมไม่อยากอาหาร ถ่ายเหลวอ่อนเพลียลิ้นก็สีขาวซีดนี่เป็นลักษณะความผิดปกติที่เกิดจากการทำงานของม้ามผิดปกตินะครับก็ทำให้เกิดความรู้สึกอยากและไม่อยากได้นะครับ นี่การเบื่อ อาการเบื่ออาหารเนี่ยก็เป็นคำม้ามเช่นเดียวกันนะครับว่า สะท้อนถึงอาหาร การสะสมของอาหารที่ตกค้างอยู่ ทั้งในกระเพาะและลำไส้ มันตกค้างเยอะก็ทำให้คนรู้สึกไม่อยากหรือเบื่อเบื่อนะครับก็จะมีอาการให้เรารู้จักก็มีท้องอืด จุกแน่นตรงที่ท้องนะครับแล้วก็ขย้อนออกมา ถ้าเรา เอาลิ้นมาดูนะครับคนไข้ให้ดูก็คือฝ้าก็จะเหนียวหนาอันนี้เป็นลักษณะที่มันสะสมอยู่ในลำไส้นะครับการสะสมมากที่ไม่ได้ย่อยนะครับให้ดังนี้เนี่ยก็ควรจะปล่อยให้ท้องว่าง ควรให้หิวสักระยะหนึ่งเพื่อการย่อยของพวกนี้จะได้หมดไปนะครับหรือถ่ายนะครับถ่ายให้ขับถ่ายออกไปก็จะให้มันโล่ง อาการการฟื้นฟูก็จะฟื้นฟูง่ายนะครับ อาการหิวหิวไวหิวเร็วกินปุ๊บก็หิวปั๊บเลยนะครับอันนี้มันเกิดจากน้ำย่อยมีความรุนแรงมีมากมีมากเกินไปนะครับมีมากกว่าปกติ พอกินอะไรเข้าไปปุ๊บก็จะย่อยเลยย่อยไวเรียกว่าไฟธาตุมันมันมันแรงสูงนะครับหิวหิวอยากอยากอันนี้ก็เป็นอาการอย่างที่เรา เกิดจากอาการหิวด้วยไฟธาตุที่มันรุนแรงเกินไปส่วนถ้าพบในเด็กอาการหิวเนี่ยนะครับ อาการอยากอาหารเนี่ยก็มักจะส่อถึงอาการพยาธิในลำไส้นะครับมีพยาธิเด็กก็จะมี สู้ผอมพุงโลงหัวตัวก้นปอดอะไรประมาณนี้ก็มีบวมด้วยมีอาการปวดท้องด้วยนะครับอันนี้คือสามอาการหลักๆที่เราจะได้รู้จักจากอาการที่หิวไวนะครับหรือมีพยาธิในลำไส้นะครับ ต่อไปอาการกระหายกระหายที่หมายถึงกระหายน้ำนะ อาการกระหายน้ำอาการกระหายน้ำกระหายน้ำก็คืออาการสะท้อนถึงสภาวะของสารเหลวหรือน้ำในร่างกายเรานะครับ แล้วว่ามันหายไปในช่วงไหนช่วงที่มีโรครุนแรงโรคกำเริบขึ้นมามันก็จะ กินน้ำก็จะใช้น้ำเพื่อดับความร้อนนะกำเริบนะโรคจะเกิดร้อนก็มักจะดึงสารเหลวไปดับความร้อนร่างกายก็ทำให้สารเหลวนั้นหมดไปนะครับ หากไม่กระหายน้ำมีอาการที่ไม่กระหายล่ะสะท้อนว่า สารเหลวยังอยู่ไม่ได้ถูกทำลายน้ำยังพอมีนะครับ สารเหลวน้ำยังพอมีอยู่นะครับ กรณีที่กระหายรุนแรงมีความรุนแรง ร่วมกับ อยากดื่มน้ำมีกระหายแล้วก็อยากดื่มน้ำอยากดื่มน้ำร้อนด้วยนะอยากดื่มน้ำอุ่นนะครับ มีการกระหายน้ำแล้วก็อยากดื่มน้ำน้ำด้วยสะท้อนถึงอาการ สำคัญก็คือเสมหะกำเริบ เสมหะมันฟื้นฟูฟื้นตัวขึ้นมาเยอะขึ้นนะครับ อพอมีเสมหะเพิ่มขึ้นก็ทำให้ไปขัดขวาง ตอนบนคือสารเจียวตอนบนนะครับร่างกายไปบล็อกไว้นะครับอันนี้คือลักษณะหนึ่งที่เราสะท้อนจาก อาการที่เกิดจากการอากระหายรุนแรงแต่ไม่แต่ไปอยากน้ำร้อนนะครับ ถ้าคนไข้กระหายน้ำแต่ไม่ดื่ม อยากดื่มน้ำแต่ไม่ดื่มน้ำนะสะท้อนอะไรสะท้อนถึงโรคอยู่ในช่วงแห่งความรุนแรง จนไปทำลายสารอาหาร นะโรคได้ทำลายสารอาหารหรือยิงยิงนะครับอันนี้ก็ ยอผู้หญิงนะครับออกเสียงยิงเป็นลักษณะการเป็นสารอาหารที่อยู่ในร่างกายแหละตามปกติของแพทย์จีนนะครับ โรคได้ทำลายสารอาหารแล้วจะไม่เกิดสารอาหารไม่มีนะครับ และทำลายระบบเลือดเสวยเสวย สารว่าเสวยแปลว่าระบบเลือด ทั้งทั้งสารอาหารและเลือด ก็ถูกทำลายนะครับ ในกรณีที่อยากดื่มน้ำดื่มมากๆดื่มเท่าไหร่ก็ไม่ไม่แก้กระหายได้ไม่รู้สึกว่าดับกระหายเลย อันนั้นบ่งบอกถึงอาการของ โรคเบาหวาน เป็นอาการเบาหวานคือดื่มมากๆมันก็ไม่ดับไม่ดับกระหายได้เพราะมันเป็นลักษณะอีกโรคหนึ่งก็คือลักษณะของเบาหวาน อันนี้ก็เป็นข้อสรุปบางประการที่เกิดจากอาหารนะครับแต่ในปัจจุบันนี้อาหารมีความสำคัญเพราะว่าอาหาร เป็นกำลังมีอิทธิพลกับอาหารที่ได้จากที่ไม่ใช่ธรรมชาติการสงเคราะห์การทำให้รสมันอร่อยกลิ่นอร่อยกลิ่นชวนกินพวกนี้มันไม่มันไม่ใช่กลิ่นของไก่ของปลาของเนื้อที่เป็นธรรมชาตินะครับมันทำให้คนปกตินะครับทำให้คนอยากผิดปกติ ทำให้มาทำลายระบบของ ม้าม อันนี้สำคัญเป็นสิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงเสมอว่าถ้ากรณีซักถามเกี่ยวข้องกับอาหารเนี่ยเราจะเป็นจะต้องถามถึงอาหารธรรมชาติและอาหารที่ไม่ใช่ธรรมชาติที่เขาได้กินอยู่ประจำนะครับ รสอาหารเนี่ยนะครับเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราจะต้องพิสูจน์กันก็คือว่ารสอาหารมีความอร่อยมากน้อยนะครับในที่เราสามารถจะแบ่งได้ สี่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 รสด้วยกันครับถ้าปากขมลักษณะเป็นขมปากนะครับแสดงถึงความร้อน ความร้อน ที่อยู่ที่ตับและถุงน้ำดี นะครับ ถ้าปากหวานไม่ใช่พูดเพราะปากหวานนะนะเป็นการรู้สึกหวานหวานปากนะครับสะท้อนถึงความร้อนชื้น อยู่ในกระเพาะอาหารและม้าม เนาะ เปรี้ยวปาก การเปรี้ยวปากนะครับก็สะท้อนถึงความร้อนที่สะสม ระดับสะสมนะครับสะสมอยู่ในตับและกระเพาะอาหาร อาการปากจืดปากปากปากมันว่าเหมือนกับไม่มีรสชาติอะไรนะสะท้อนในการม้าม ม้ามมีการแปรอาหารหรือลำเลียงอาหารอย่างผิดปกติก็คือม้ามผิดปกตินั่นเองอันนี้ก็คือเรื่องรสอาหารที่เราจำกัดรวมไว้อยู่ในเรื่องของอาหารทั้งหมดครับ กรุณากดไลค์กดแชร์เพื่อให้เพื่อนได้ทราบ ข้อมูลใหม่ๆต่อไปในเรื่องของการวินิจฉัยโรคครั้งต่อไปด้วยครับ